ทบชายยอดเยี่ยม วัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ค่ะ คุณภูมิพัฒน์ถาวรศิริค่ะ
ผมเห็นว่า มันมีเพื่อนนักแสดงของผมหลายคนมากๆที่เก่งกว่าผมขยันกว่าผมไม่รู้กี่เท่าแต่ว่า เขาต้องล้มเลิกความฝันตัวเองไปล้มเลิกสิ่งที่ตัวเองอยากทำไปเพราะว่าเขาไม่สามารถประคับประคองตัวเอง ผ่านค่าครองชีพได้ครับซึ่ง ถ้ามันเป็นกติกาของอุตสาหกรรมนี้ต่อผมคิดว่าเราก็คงต้องสู้กับมันแต่ผมคิดว่า เราเปลี่ยนมันได้ครับผมผมเลยอยากฝากความคาดหวังไปถึงคณะรัฐบาลชุดหน้าที่กำลังจะมีอำนาจในการบริหารประเทศแล้วครับผม รวมถึงชุดต่อๆไปด้วยครับผมว่า สิ่งที่พวกเราคาดหวัง สิ่งที่พวกเราคาดหวังคือความต่อเนื่องของการสนับสนุนครับผมเราต้องสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพเท่านั้นครับมันถึงจะเกิดผลลัพธ์ที่มันยั่งยืนได้ครับไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ก็ตามด้วยกลไกทางนิติบัญญัติก็ตามหรือว่าด้วยการสนับสนุนเชิงงบประมาณก็ตามครับผมคือ เราคงไม่สามารถออกแรงเปลี่ยนอะไรได้ด้วยการวิ่งสปรินต์ระยะสั้นๆนะครับมันคงเป็นการวิ่งที่ต้องยาวนานกว่านั้นมากๆเลยเหมือนเป็นมาราธอนนะครับซึ่งผมว่า คนคนดูก็พร้อมแล้ว คนทำก็พร้อมแล้วแล้วก็เราเลยอยากชวนภาครัฐมาวิ่งด้วยกันกับเราครับผมแล้วก็ ผมขอส่งต่อกำลังใจผ่านรางวัลนี้ไปยังนักแสดงอิสระทุกคนศิลปินและคนทำหนังทุกคนที่ยังรักสิ่งนี้อยู่นะครับยังสู้เพื่อมันอยู่ครับขอให้ทุกคนถูกค้นพบเร็ววันครับผมและขอให้หนังไทยจงเจริญครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเอมด้วยครับ
นี่แค่